มาดู skill หุ่นใหม่สองตัวนะครับผม ตัวแรก Stellaris นะครับผม เรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง Stellaris เป็นหุ่นประชิดนะครับอ่า Heavy นะเป็นสายอาวุธ melee แบบหนักนะครับ เป็น brawler นะ การโจมตีของพวกเขานั้นจะมีแบบ skill พิเศษนะที่โจมตีเข้า เอช พี โดยตรงทั้งหมดเลยนะ แถมยังมี skill ที่สามารถล่องหนได้ และก็มีการเคาน์เตอร์นะ ข้อเสียของตัวนี้ก็คือจะไม่มีอ่า skill ที่สามารถเพิ่ม shield ได้นะครับผม หรือว่า skill ป้องกันนั่นเอง ส่วนใหญ่เป็นการเคาน์เตอร์สวนซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง
Its main weapon is the basic Warblade.
Main Weapon นะครับผม
The blade has a deals direct physical damage with knockback and stagger effects.
อ่า Basic War Blade นะ ตัวนี้เมื่อโจมตีจะทำให้อ่าโจมตีได้สูงสุด สี่ ฮิตนะครับผม จะทำให้ศัตรู knock back นะครับ ถอยหลัง ไป
Players can tap to initiate a boost attack and to swiftly close in on distant targets for any follow-up attacks.
เอ่อ Boost Attack ก็เหมือนอ่าสาย melee ทั่วไปที่สามารถกดตีหนึ่งครั้งเพื่อ boost เข้าหาศัตรูได้นะครับผม และสามารถหลบหลีกได้ทั่วไปนั่นเองนะ ใช้บ่อยมากอันนี้ผมใช้บ่อย
When airborne and targeting lower altitude units, Stellaris can unleash an unparryable downward slash, devastating the enemy below.
อันนี้ เราเอา เราเอานี่เป็นท่าโจมตีนะครับ เป็นท่าฟาดลงพื้นนั่นเอง นะ เหมือนเหมือนอ่า
Its sidearm is Assault.
ตัว melee ทั่วไปที่มี
Tap to unleash a shockwave with a three-hit combo,
อันนี้ Assault Blade นะครับผม Assault War Blade
dealing direct physical damage and staggering the target.
สามารถโจมตี เป็นคลื่น shockwave ได้นะ สามารถ อ่าและการโจมตีทั้งหมด
This ability consumes energy per use.
นั้นจะเข้าเอช พี โดยตรงไม่เข้าเกราะนะ ตีไม่สนเกราะนั่นเอง ถือว่าโกงอยู่นะ True Damage เลยอะ่ะ
Hold to initiate a two-second window to parry enemy melee attacks.
กดค้างไว้ สองวินะครับผมจะสามารถ parry ได้นะเป็นเวลา
A successful parry triggers a spinning slash.
สอง วิ ถ้าเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับผม จะสามารถอ่าสร้าง skill damage เพิ่มขึ้นไปได้ นะครับสวนได้
Stellaris' main weapon and sidearm feature a unique combo system.
เอ่อแล้วก็ combo นะครับผม
You can perform a variety of moves by alternating between these two blades.
unique combo สามารถโจมตีซ้ายขวา พร้อมกันได้นะ เพื่อสร้าง combo แล้วก็สร้างเป็นคลื่น shockwave ได้ด้วย โอ้โห เจ๋งว่ะ
スターバーストストリーム。
And thrust downward.
Lurking Strike นะครับผม คลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันใช่ไหม
Perform two hits with the main blade, then use the sidearm for a rapid slash. After the main blade's third hit, using the sidearm triggers a spinning slash.
Rapid Slash นะครับ ผมโอ้ Spinning Slash นะครับผม
Mastering these combos greatly enhances combat efficiency and flexibility.
อันนี้ต้องไปศึกษากันอีกทีนึง เพราะว่าตัวนี้ ต้องลองเล่นจริงๆครับ เวลาสร้าง combo นะ ถือว่าเป็นตัวที่สามารถสร้าง combo ดาบได้เยอะที่สุดในตอนนี้ที่ทำได้นะครับผม ตีถึง ตายด้วยนะ
Aux one, Composite Tactical Claw.
ต่อไป
The claw features a two-hit combo.
Tactical Claw นะครับผม ถ้าฮิต
Tap to fire a grappler. This slows the target upon impact.
อ๋อ มันจะ ปล่อยสายออกไปครับ ทำให้ ศัตรูนั้นติด
It also cuts the target's dodge distance in half.
ติด stun ด้วยนะ เป็น half stun แล้วก็เวลาเคลื่อนที่นะครับ ถ้าโดนจับอยู่จะเคลื่อนที่ได้ช้ามาก
While the grappler makes contact with the target, you can use the Palm Blaster as the second attack.
เลยศัตรู สามารถกดจับ แล้ว แล้วกดอีก ทีหนึ่งเพื่อพุ่งเข้าหาได้นะ
While connected, tap again to pull Stellaris toward the enemy, dealing physical damage and knocking back the target.
มันต่อ combo ได้ด้วยนะนะ จะทำ damage อ่ากายภาพนะครับ แล้วทำให้ศัตรูถอยหลังได้ แต่ต้องระวังดีๆนะ พุ่งไปแล้ว
Once connected, the grappler launcher cannot be reused until the connection is broken.
กดเปิดโล่ นะระวังให้ดี ในการจับ ศัตรูนะครับผม ก็คือจะจับได้ทีละ เป้าเท่านั้น
You can do this by adjusting the camera to target a new enemy.
ถ้าจับ ถ้าจับ ถ้าถ้ายิงอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นการจับใหม่นะครับผม
Aux two, Optical Camouflage.
ออกทูออปชั่นสองนะครับผม
When activated, optical camouflage renders Stellaris invisible.
อ๋อสามารถล่องหนได้ เป็น skill ล่องหน นะสองปีก
This makes it immune to enemy lock-ons.
ศัตรูจะไม่สามารถ
Optical camouflage can also be used to cancel stagger.
lock on ได้เหมือนในนี่ เลยในโลกคอมมี่เลย แต่ถ้าหากโดนยิงก็จะแบบเผยตัว แล้วก็ถ้าแบบโดนโจมตีอ่ะจะเผยตัวได้ หรือว่าเราโจมตีก็จะเผยตัว
Stealth is not foolproof. Attacking or taking damage temporarily breaks it,
นี่ไง ถ้าเราโจมตี ปุ๊บเราจะเผยตัวขึ้น
and enemy recon kits can detect Stellaris and make it briefly targetable.
มา แล้วก็ถ้าเราหยุดตีก็จะหายตัวไปใหม่ครับ และแน่นอนครับ สายล่องหนแบบนี้ก็ต้องแพ้ทางสแกนเนอร์นะครับ ผม
Press again to deactivate early and reduce cooldown.
เรา สามารถกด
It's better to carefully time the use of optical camouflage for maximum effectiveness.
กด ยกเลิก skill ได้นะครับผม แล้วจะ cooldown อีกสามวิ แล้วก็สามารถกดใหม่ได้เพื่อให้มันเต็มนะ
Aux three, Sword Drone. The Sword Drone bypasses fluid armor, force fields, and shields,
Sword Drone นะครับ ผม ปล่อยโด รนไปใส่ศัตรูนะ ครับ สร้างความเสียหายเข้าเลือดโดยตรงโดย
dealing direct physical damage and disrupting enemy lock-on systems.
ไม่สนไม่สน เกราะนะ แล้วศัตรูที่โดนนะครับผมจะโดน jamming ด้วยนะวิถือว่าโหด อันนี้คือแบบมันสามารถทำให้แบบเราเข้า fight ได้ง่ายขึ้นนะ
The Sword Drone can damage enemies within the force field, but cannot hit targets behind obstacles.
และสามารถ เข้าแบบ ไม่ สนใจ shield ของ อีกฝ่ายเลย เนี่ยสร้าง physical damage นะครับผมอู้ถือว่าโหด สามารถล็อกเป้าใส่ศัตรูที่ที่อ่าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ได้ด้วย
Stellaris saves the day.
ของกำแพง เฮ้ย ตัวนี้ถือว่าเก่งนะครับผมในการทำ combo อาวุธประชิด ถือว่าเก่งที่สุดในตอนนี้ที่ผมคิดมานะ อ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวเซเลนนะครับผม เซเลนเนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นเครื่อง commander เลยนะ สามารถแบบเล่นได้ทุก map เลย ถือว่าเป็นตัวที่พื้นฐานที่ควรมีครับ
Serenit, a versatile support striker that hacks enemy I F F signals and calls down supercharged beams to snipe foes.
light support นะ เอ้ยมันเป็น support เหรอ อู้แต่เป็นเก่งมากเลยนะ เออ เรามาดูกันครับว่าเขาทำอะไรได้มั่ง
True battlefield multitasker.
ตัวนี้นะครับมีความสามารถก็คือสามารถเปิด map ได้นะ มี skill เปิด map มีปืน Energy ที่อ่าสามารถชาร์จได้สองขีดนะครับ รุนแรงมาก และยังมี Artillery นะครับผมที่สามารถยิงจากท้องฟ้าได้และสามารถชาร์จได้นะครับผม มีความสามารถในการไล่ศัตรูและโจมตีเป็นอ่า เอ อี โอ นะก็คือเป็นโจมตีหมู่นะครับผม
Main weapon,
อ่า main weapon นะครับผม Energy Auto Cannon ถ้ายิงก็ยิงปกตินะครับ
Energy Autocannon.
ถ้ากด คลิกซ้ายธรรมดา
The Energy Autocannon fires plasma, dealing energy damage.
สามารถยิง ทีๆได้เหมือนกัน
Press repeatedly to rapid fire.
แต่ว่าจะ low นะครับผม
The cannon reloads itself over time.
เอ่อชาร์จหนึ่งครั้งครับสามารถยิงศัตรูที่ซ้อนกันได้ด้วยนะ
The Energy Autocannon has two charge levels.
ยิงทะลุ
Hold briefly to fire a plasma beam,
จะสร้าง damage ทั้งเกราะแล้ว ก็เอช พี เล็กน้อยครับ
dealing direct energy damage and consuming two ammo rounds.
อืม ต่อไปจะเป็นชาร์จสอง ขีด
Hold longer for maximum charge to fire a beam that inflicts area energy damage, consuming four ammo rounds.
ชาร์จสองขีด maximum charge จะสามารถยิง ศัตรูในรอบข้างได้ด้วยนะ คือยืนอยู่ข้างๆก็จะแบบจะโดนเป็นหมู่ด้วย ยืนอยู่ด้านหลังก็ โดน
Insufficient ammo prevents charged shots.
อ่า สามารถชาร์จให้มันได้ทีละขีดได้ด้วย
Sidearm. Orbital Targeting System.
อ่า Orbital
The orbital targeting system guides plasma beam strikes, dealing partial damage that bypasses fluid armor.
Target System นะ ครับผม สามารถ ยิง Artillery Strike ใส่หัว ได้นะครับผม
The weapon reloads itself over time.
กดคลิกโดยกดคลิกธรรมดาจะ ใช้ทีละหนึ่งนะ
Hold to charge and deal continuous area damage.
โฮชาร์จนะครับผม กดชาร์จกดชาร์จค้างนะครับผม ใช้กระสุนสี่นัดนะในการทำ
This attack also damages allies
เอ
for four rounds.
่ อ จะสร้าง damage มหาศาลมากๆ ใส่หัวศัตรูที่ยืนอยู่ใกล้ๆในวงนะครับ แล้วเมื่อครั้งอ่าเมื่อชาร์จจนเต็มนะครับผม จะทำให้มีการ ระเบิดเกิดขึ้นนะ
Aux one, Disruption Grappler.
Destruction Grappler นะ
Normally, the I F F system on strikers can distinguish between friendly and hostile units.
อันนี้เป็น skill ที่ผมชอบมากที่สุดเลยของตัวนี้นะครับผม
The Disruption Grappler can break this system.
เมื่อยิงใส่ศัตรูจะ ทำให้ศัตรูนั้นมองเห็นเราเป็น
While connected to a locked-on enemy, the Disruption Grappler reverses the enemy's I F F system, causing it to perceive its friends as foes and its enemies as allies.
เพื่อนร่วมทีมนะครับ ผม skill ค่อน ข้างที่จะ กาวเลย นะจริงๆ skill นี้เป็น skill ที่สำคัญมากๆ เลยนะครับผม ถ้าถามว่าตัวนี้มีความ สำคัญยังไงนะ
Serenith can also use the Disruption Grappler to interact with objects from a distance,
ครับผม ตัวนี้สามารถ อ่า hack payload ได้นะครับ ดัน payload โดยไม่ต้องขึ้นไปยืนนะครับผม
enabling tactical combat options.
รวมไปถึงการยึด point เก็บ key นะครับ โดยใช้ skill นี้
Aux two, Disruptor. The Disruptor emits continuous interference, preventing enemy lock-ons.
Disruptor นะครับผม เป็น skill ที่สามารถทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถล็อก เป้าตัวเองได้นะครับ เป็น skill เอาไว้หนี นะ
Press again to deactivate early and reduce cooldown time.
หรือเรียกได้ว่าเป็น skill ที่เอา ไว้ใช้เอาชีวิต รอดของตัวนี้นั่นเองนะครับผม
The effect will linger briefly. It can be activated while staggered,
และแน่นอนครับ มันสามารถใช้ตอนที่เรากำลังโดน
allowing Serenith to quickly escape dire situations.
โจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดด้วยนั่นเอง ซึ่งนี่เป็น skill ที่โคตร ดี
Aux three,
ต่อไป ครับ Recon Kit นะครับผม
Recon Kit.
แน่นอนครับ Recon Kit คือสามารถสแกนได้นะครับ
The Recon Kit extends detection range, enabling rapid target detection through Corite haze,
สามารถสแกน ศัตรูได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในพายุ หรือว่าอยู่ใน
oncoming pulse storms, and even behind obstructive terrain.
ฝุ่นผงไอ charge energy นะครับ ก็จะสามารถ lock on ได้นะ
Press again to deactivate the Recon Kit early and reduce cooldown.
แน่นอนครับมอง ทะลุได้ และเมื่อใช้ combo กับไอ artillery นะครับ จะสามารถยิงทะลุกำแพงได้นั่นเองนะ
The Recon Kit boosts lock-on range for Serenith's main weapon and sidearm, enhancing long-range precision with the energy autocannon
อันนี้พี่ คิดเคยเล่นไว้ให้ ดูในไลฟ์นะครับผม นี่ครับผม เราสามารถชาร์จ
orbital targeting system.
artillery ยิงหัวชาวบ้านเขาได้ครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะโกง ตัวนี้ผมเลยมองว่าค่อนข้างเก่งนะ อาจจะเป็น meta ในอนาคต
Serenith, when a star reaches its zenith.
เซเลนนะครับ ผม โอเค ถ้าพูดถึงสองตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวที่สำคัญนะ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วผมมองว่าเซเลนอะสำคัญกว่ากับกับทีมนะ ในรูปแบบของ gameplay ซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่ support เอ้ยมันเป็นตำแหน่ง support ที่ไม่ใช่ heal อ่ะ อันเนี้ยคือผมเหวอเลย เออ ตอนแรกผมไม่คิดหรอก ผมจะคิดจะเล่นแค่ตัวอ่า ตัวไอเอ Stellaris ใช่ แต่พอมาดู skill ของตัวเนี้ยแบบเต็มๆแล้วแบบ โอ้โห พระเจ้า เก่งเวอร์ <laughs> นะครับผม อ่ะ ยังไงก็ถ้าผู้ชมนะครับผมอยากเล่นตัวไหนอยากเล่นยังไงก็ลองศึกษาดูนะ เพราะว่าตัวเกมจะเปิดในวันที่ ตอนแรกอะกำหนดเปิดคือวันที่หนึ่ง แต่ว่า มันเป็นของเซิร์ฟอื่นก็คือเซิร์ฟอเมริกา ซึ่งจะตรงกับเราก็คือวันที่สองนั่นเองนะครับผมตอนประมาณเที่ยง เพราะฉะนั้นแล้วติดตามรับชมนะครับผม โอเค ถ้าพูดถึงแล้วไม่มีอะไรแล้วครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สิบนาทีพอดี ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย กิจกรรมนะอย่าลืมอย่าลืม